สวัสดีค่ะ คงมีหลายท่านที่เคยได้ยินเสียงสวดในพิธีที่เรียกว่าสวดภาณยักษ์นะคะ คือมันจะเป็นเสียงสวดมนต์ท่วงทำนองที่เราคุ้นเคยกันดี แต่แล้วจู่ๆก็มีท่อนที่สวดด้วยเสียงที่แบบแข็งกร้าว กระแทกกระทั่นดุดันมาก มันทรงพลังมากจนอดสงสัยไม่ได้เลยค่ะว่า เบื้องหลังความขึงขังทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่
ใช่ครับ คือบรรยากาศมันไม่ใช่แค่การสวดมนต์ให้พรแบบปกติเลย แต่มันมีความเด็ดขาด มีการประกาศอำนาจบางอย่างอยู่ ซึ่งต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้แหละครับ มาจากคัมภีร์โบราณในพระไตรปิฎกที่ชื่อว่า อาฏานาฏิยสูตร
ซึ่งพอได้อ่านข้อมูลที่ส่งมาให้ก็เลยรู้สึกว่าคำว่าบทสวดไล่ผีนี่มันดูเล็กไปเลยนะคะสำหรับพระสูตรนี้ มันดูซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก มีทั้งการเมือง การปกครอง แผนที่จักรวาล คือมันใหญ่กว่าแค่บทสวดจริงๆ
ถูกเพ่งเลยครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เลย คือเราจะไม่ได้มองอาฏานาฏิยสูตรในฐานะคาถา แต่จะมองในฐานะ สนธิสัญญา หรืออาจจะเรียกว่าเป็นธรรมนูญแห่งจักรวาลเลยก็ได้ ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเหล่าอมนุษย์
โอ้โห ธรรมนูญแห่งจักรวาลฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของสนธิสัญญานี้กันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหนยังไงคะ
เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มต้นในยามวิกาลครับ ที่ภูเขาคิชกูฏในเมืองราชคฤห์ ตอนนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่น แล้วจู่ๆก็มีผู้มาเยือนกลุ่มใหญ่มาเข้าเฝ้าครับ
ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นท้าวมหาราชทั้งสี่หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อท้าวจตุโลกบาล ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มากันครบทีมเลย
ทั้ง4ท่านเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งท้าวทัทรัตน์ท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวคูเวน และไม่ได้มาแค่4ท่านนะครับ แต่มาพร้อมกับกองทัพอมนุษย์ขนาดมหึมาเลย
โห
ทั้งยักษ์ คนธรรม กุมภัณฑ์นาค คือมากันแบบจัดเต็ม มีการวางกำลังอารักขาแน่นหนาทั้ง4ทิศรอบที่ประทับเลยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำระดับจักรวาลเลยนะคะเนี่ย แล้วประเด็นสำคัญที่ทำให้ต้องยกทัพกันมาขนาดนี้คืออะไรคะ มีเรื่องด่วนอะไรเหรอคะ
เป็นเรื่องใหญ่และเร่งด่วนมากครับ ท้าวเวสสุวรรณซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนโฆษกของคณะ ก็ได้กราบทูลถึงปัญหา คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าในบรรดาอมนุษย์ใต้การปกครองของพวกท่านเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่เลื่อมใสในพระธรรมวินัย
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่เลื่อมใสล่ะคะ
เพราะว่าหลักธรรมโดยเฉพาะศีลห้าเนี่ยมันขัดกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของอมนุษย์บางพวกโดยตรงเลยครับ อย่างข้อที่ว่า ห้ามเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ ซึ่งอมนุษย์บางกลุ่มที่มีนิสัยพาลเป็นมิจฉาทิฏฐิ เขาก็มองว่านี่เป็นข้อบังคับที่น่าอึดอัด เขาไม่เห็นด้วย
แล้วปัญหานี้มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องในทฤษฎีนะคะ มันส่งผลกระทบจริง ๆ คือพอพระหรือฆราวาสที่ตั้งใจจะไปปฏิบัติธรรมในป่า ในที่สงบสงบก็มีโอกาสจะโดนพวกอมนุษย์ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยแหละ เข้าไปรบกวนหรือทำร้ายเอาได้
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่ท้าวจตุโลกบาลต้องเข้ามาจัดการ พวกท่านมองว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ มันเป็นภัยต่อความมั่นคงของพุทธบริษัท ทางออกที่พวกท่านร่วมกันคิดขึ้นมาก็คือ การประพันธ์บทสวดที่เรียกว่าอาฏานาฏิยรักษ์ขึ้นมาถวายแด่พระพุทธองค์
อาฏานาฏิยรักษ์ก็คือบทสวดสำหรับคุ้มครองเหรอคะ
ถูกต้องครับ เป็นบทสวดสำหรับให้พุทธบริษัทใช้สวดเพื่อป้องกันตัวจากอมนุษย์เหล่านั้น ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงรับบทสวดนี้ด้วยอาการดุษณี คือการนิ่งเงียบ ซึ่งในทางธรรมเนียมก็คือการยอมรับและอนุมัติอย่างเป็นทางการ วินาทีนั้นเอง บทสวดนี้จึงมีสถานะเทียบเท่ากับพุทธอาญา หรือจะเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงระหว่างโลกที่ได้รับการรับรองอย่างสมบูรณ์เลยครับ
พอเป็นสนธิสัญญาที่ได้รับการรับรองแล้ว สิ่งที่น่าสนใจมากคือ มันจะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองยังไง คือจะทำยังไงให้เหล่าอมนุษย์ที่อาจจะดื้อด้านยอมรับในอำนาจของบทสวดนี้ มันไม่ได้เริ่มด้วยการข่มขู่ใช่ไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ บทสวดนี้ไม่ได้เริ่มต้นว่าจงเชื่อฟัง มิฉะนั้นเลย แต่เริ่มต้นด้วยวิธีที่ลุ่มลึกกว่านั้นมากครับ คือการทำสิ่งที่เรียกว่าสัจจกิริยา หรือการอ้างถึงคุณความดีอันเป็นสัจธรรมสูงสุด เพื่อสร้างฐานอำนาจทางธรรมที่ไม่มีใครปฏิเสธได้
แล้วท่านอ้างถึงสัจธรรมอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นล่ะคะ
ท่านอ้างถึงอำนาจและบารมีของพระพุทธเจ้าครับ แต่ไม่ใช่แค่พระองค์ปัจจุบันนะ แต่ย้อนกลับไปถึงอดีตพระพุทธเจ้าอีก 6 พระองค์ด้วย เป็นการประกาศว่าธรรมวินัยนี้ไม่ใช่ของใหม่ แต่สืบทอดกันมาโดยมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทุกยุคทุกสมัยเลย
มีใครบ้างคะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ได้ครับ เริ่มตั้งแต่พระวิปัสสี ผู้มีพระจักษุรุ่งเรือง พระสิกขี ผู้อนุเคราะห์สรรพสัตว์ พระเวสสภู ผู้ชำระกิเลสสิ้นเชิง แล้วก็มีพระกกุสันทะผู้ทรงทำลายกิเลส พระโกนาคมนะผู้ลอยบาปแล้ว และพระกัสสปะผู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง
แล้วก็มาถึงองค์ปัจจุบัน
ใช่ครับ และองค์ปัจจุบันคือพระโคตมะ หรือพระอังคีรอสซึ่งก็คือพระศากยบุตร ผู้มีสิริรุ่งเรือง ผู้ทรงแสดงธรรมเพื่อขจัดทุกข์ทั้งปวง การไล่เรียงพระนามทั้ง7นี้ เป็นเหมือนการประทับตรารับรองสนธิสัญญาฉบับนี้ด้วยอำนาจสูงสุดของจักรวาลเลยครับ เป็นการบอกว่าใครก็ตามที่ละเมิดข้อตกลงนี้ ก็เท่ากับละเมิดธรรมที่สืบทอดมาจากพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
เหมือนกับการอ้างอิงรัฐธรรมนูญเลยนะคะว่ากฎหมายอื่นจะมาขัดแย้งไม่ได้ เอาละค่ะ พอสร้างฐานอำนาจที่มั่นคงแล้ว ในส่วนที่สัญญาฉบับนี้บอกอะไรต่อคะ
หลังจากนั้นพระสูตรก็เริ่มกางแผนที่จักรวาลให้เราเห็นเลยครับ เป็นการระบุเขตอำนาจการปกครองของท้าวมหาราชทั้ง 4 อย่างชัดเจนมาก เหมือนแผนที่ภูมิศาสตร์การเมืองของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเลย โดยมีภูเขาสิเนรุเป็นศูนย์กลาง
โอเคค่ะ แล้วใครคุมพื้นที่ไหนบ้างคะ
เริ่มจากทิศตะวันออกนะครับ ปกครองโดยท้าวทัทรสมหาราชแห่งเหล่าคนธรรพ์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีและศิลปะ ว่ากันว่าท่านมีโอรสถึง 91 องค์ ทั้งหมดชื่อเดียวกันเลยว่าอินทะครับ
เหมือนเป็นโซนศิลปินเลยนะคะทิศตะวันออกแล้วทิศอื่นล่ะคะ
ทิศใต้เป็นเขตของท้าววิรุฬหกครับ ผู้ปกครองเหล่ากุมภภัณฑ์ซึ่งในคัมภีร์บรรยายว่าเป็นอมนุษย์ที่มีกายสีน้ำเงินอมเขียว ดูน่าเกรงขามมาก ส่วนทิศตะวันตกเป็นของท้าววิรูปักษ์มหาราชแห่งเหล่าพญานาค ผู้มีฤทธิเดชและจำแลงกายได้
และสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ทิศเหนือ
ทิศเหนือเป็นอาณาจักรของท้าวเวสสุวรรณครับ ท่านปกครองเหล่ายักษ์ และในพระสูตรนี้จะให้ความสำคัญกับท่านเป็นพิเศษเลย โดยยกย่องว่าเป็นผู้ที่มั่งคั่งและมีอำนาจมากที่สุดในบรรดาจตุโลกบาลทั้งหมด
การระบุชื่อผู้ปกครองกับเขตแดนชัดเจนขนาดนี้ มันมีความหมายแฝงอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับ และนี่คือหัวใจของระบบคุ้มครองเลย การระบุให้ชัดว่าใครคุมโซนไหน มันหมายความว่า เมื่อพุทธบริษัทที่กำลังตกอยู่ในอันตราย สวดมนต์บทนี้แล้วเอ่ยพระนามของมหาราชองค์ใดขึ้นมา มันก็เปรียบเสมือนการยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังผู้มีอำนาจรับผิดชอบโดยตรงในพื้นที่นั้นๆทันที
อ๋อ
ไม่ใช่การร้องเรียนแบบเลื่อนลอย แต่การระบุตัวผู้รับผิดชอบเลยว่า นี่คือเหตุที่เกิดในเขตของท่าน ท่านต้องจัดการ
เป็นระบบแจ้งความที่มีประสิทธิภาพมากเลยนะคะ <laughs> ในบรรดาสี่ทิศนี้ดูเหมือนทิศเหนือของท้าวเวสสุวรรณจะมีความพิเศษนะคะ เห็นว่าในพระสูตรบรรยายดินแดนของท่านไว้ละเอียดมาก
ใช่ครับ นี่เป็นอีกส่วนที่น่าทึ่งมากของพระสูตรนี้เลย คือการพรรณนาถึงดินแดนในอุดมคติที่ชื่อว่าอุตรกุรุทวีป ซึ่งอยู่ในความปกครองของท้าวเวสสุวรรณ มันคือภาพของสังคมยูโทเปียที่สมบูรณ์แบบมากครับ
ยูโทเปียแบบไหนคะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ในดินแดนนี้ผู้คนไม่มีแนวคิดเรื่องกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลเลย
อะไรนะคะ
ไม่มีใครหวงแหนทรัพย์สินว่าเป็นของฉันของเธอ ข้าวสาลีก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ต้องไถหว่านให้เหนื่อย และข้าวที่ได้ก็บริสุทธิ์มาก ไม่มีรำ ไม่มีแกลบเลย
เดี๋ยวนะคะ ไม่มีกรรมสิทธิ์ส่วนตัว ข้าวเกิดขึ้นเอง นี่มันฟังดูเหมือนสังคมคอมมิวนิสต์ในอุดมคติผสมกับโลกแฟนตาซีเลยนะเนี่ย
ยังมีครับ เวลาจะหุงข้าวก็ไม่ต้องใช้ฟืน แต่ใช้แผ่นหินวิเศษที่เรียกว่าโชติปาสาร วางหม้อข้าวลงไป หินก็จะร้อนขึ้นมาเองจนข้าวสุก
โห
แถมไม่มีควันไฟด้วย การเดินทางก็มีพาหนะพิเศษให้ใช้ คือเป็นดินแดนที่สงบสุข มั่งคั่ง แล้วก็แทบจะไม่มีความขัดแย้งเลยครับ
แล้วทำไมท้าวเวสสุวรรณต้องบรรยายดินแดนของตัวเองให้พระพุทธเจ้าฟังอย่างละเอียดขนาดนี้คะ เหมือนเป็นการอวดโปรไฟล์ตัวเองหรือเปล่าคะ
ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์ ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ครับ การพรรณนาถึงความรุ่งเรือง ความสงบสุขในดินแดนของตัวเอง มันคือการแสดงให้เห็นถึงบารมี และศักยภาพในการปกครอง เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือว่า ดูสิ ดินแดนของข้าพเจ้าสงบสุขขนาดนี้ การจัดระเบียบอมนุษย์เกเรที่อยู่ในอนัตย่อมไม่ใช่เรื่องเกินความสามารถ เป็นการรับประกันว่าสัญญาที่ให้ไว้จะถูกบังคับใช้ได้จริงครับ
เป็นการสร้างความเชื่อมั่นอย่างมีชั้นเชิงจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย ระบบดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีบทลงโทษที่เด็ดขาด ก็อาจจะไม่มีใครกลัว แล้วถ้ามีอมนุษย์บางตนที่ดื้อด้านไม่ยอมทำตามสนธิสัญญานี้ล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น
พระสูตรวางระบบยุติธรรมและบทลงโทษไว้ชัดเจนมากครับ กระบวนการคือ พุทธบริษัทที่ถูกรบกวน สามารถยื่นเรื่องร้องเรียน ไปยังยักษ์ชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นระดับเสนาบดีได้โดยตรงเลย
คือไม่ใช่แค่ร้องถึงท้าวมหาราชแต่สามารถระบุชื่อนายพลที่ดูแลเรื่องนี้ได้เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ในพระสูตรจะมีการระบุพระนามของเสนาบดียักษ์เอาไว้หลายตนเลย เช่น อินทะ โสมะ วรุณะ ภารทวาชะ การสวดออกนามเหล่านี้ก็เหมือนกับการแจ้งความไปยังผู้บังคับบัญชาโดยตรง เพื่อให้ไปจัดการกับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำผิดกฎครับ
แล้วบทลงโทษสำหรับพวกที่ฝ่าฝืนเนี่ย รุนแรงแค่ไหนคะ
รุนแรงและน่าเกรงขามมากครับ มีตั้งแต่เบาไปหาหนัก เริ่มจากการลงโทษทางสังคม เช่น ถูกเอาบาตรเปล่าครอบศีรษะ ซึ่งเป็นการสร้างความอับอาย หรือถูกขับไล่ออกจากที่ประชุมของเหล่าอมนุษย์ ไม่ให้เข้าร่วมสังคม
ถ้ายังดื้อด้านอีกล่ะคะ
โทษก็จะหนักขึ้นไปอีกครับ คือการถูกเนรเทศออกจากอาณาจักรของตนเอง และโทษสูงสุดที่น่ากลัวที่สุดที่ระบุไว้ก็คือ ศีรษะจะแตกเป็น7เสี่ยง
โห
ครับ เป็นการลงโทษที่เด็ดขาดมาก ดังนั้นถ้าสรุปตามสนธิสัญญานี้ พุทธบริษัททุกคนจะมีสถานะเป็นบุคคลที่ได้รับความคุ้มครองพิเศษ หรือ protected persons ภายใต้ข้อตกลงนี้เลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือมีทั้งระบบคุ้มครอง ระบบร้องเรียน แล้วก็บทลงโทษที่ชัดเจนมาก ทีนี้จากตัวบทโบราณอายุกว่า 2,000 ปี มันเดินทางข้ามเวลามาสู่พิธีกรรมที่เราคุ้นเคยในเมืองไทยอย่างการสวดภาณยักษ์ได้ยังไงคะ
นี่คือวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากครับ คนโบราณได้นำเอาแก่นของอาฏานาฏิยสูตรมาปรับใช้ โดยตีความอำนาจสองด้านที่ซ่อนอยู่ในพระสูตรออกมา เป็นรูปแบบการสวดสองแบบครับ
อำนาจสองด้านหมายถึงอะไรคะ
ด้านแรกคือพระเมตตาครับ ซึ่งสะท้อนผ่านการสวดที่เรียกว่าพานวาร หรือพานพระ จะเป็นการสวดด้วยน้ำเสียงปกติไพเราะ เนื้อหาก็จะเน้นไปที่การสรรเสริญพุทธคุณ เป็นการใช้พลังด้านบวก ส่วนอีกด้านคือพระอำนาจหรือความเด็ดขาด ซึ่งก็คือการสวดภาณยักษ์ที่เราได้ยินกันนั่นแหละครับ
อ๋อท่อนที่เสียงดุดันกระโชกโฮกฮากนั่นเอง
ใช่ครับ การสวดภาณยักษ์คือการเลียนเสียงของยักษ์ผู้มีอำนาจ เพื่อข่มขวัญ ขับไล่ภูตผีปีศาจโดยเฉพาะ เป็นการใช้พลังอำนาจเพื่อปราบปรามโดยตรง การสวดทั้งสองแบบสลับกันไปมาจึงเหมือนการใช้ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็งนั่นเองครับ
แล้วพิธีนี้เป็นแค่ความเชื่อของชาวบ้านหรือเปล่าคะ หรือว่าเคยมีความสำคัญในระดับที่สูงกว่านั้น
ที่น่าสนใจมากในทางประวัติศาสตร์ก็คือ พิธีนี้ไม่ใช่แค่พิธีของชาวบ้านนะครับ แต่เคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีสำคัญของราชสำนัก ที่เรียกว่าพระราชพิธีสัมพัชรฉิน หรือพิธีสิ้นปี เพื่อปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้กับพระนครเลย
เดี๋ยวนะคะ คือมีการสวดภาณิยักษ์กันในพระบรมมหาราชวังเลยเหรอคะ
ใช่ครับ และความยิ่งใหญ่ของพระราชพิธีนี้คือ ไม่ใช่แค่การสวด แต่มีการยิงปืนอาตานาประกอบด้วย
ยิงปืน ปืนจริงๆเหรอคะ
ปืนใหญ่เลยครับ มีการยิงปืนใหญ่ประกอบการสวดภาณิยักษ์เพื่อให้เสียงดังกึกก้องกัมปนาทไปทั่วพระนคร เป็นการใช้ทั้งเสียงสวดและเสียงปืนใหญ่ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากเมืองหลวง เป็นการเคลียร์พื้นที่รับปีใหม่
โห ยิงปืนใหญ่ประกอบการสวดภาณิยักษ์ในวังหลวงนี่มันยกระดับจากพิธีทางศาสนาไปเป็นเรื่องของความมั่นคงแห่งรัฐเลยนะคะเนี่ย น่าจะอลังการมากๆ
น่าเสียดายที่พระราชพิธีนี้ถูกยกเลิกไปในปีพ.ศ. 2480 ครับ แต่ตัวความเชื่อและพิธีกรรมการสวดภาณิยักษ์ก็ยังคงสืบทอดและฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้
พอฟังมาทั้งหมดนี่ ภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่าอาฏานาฏิยสูตร เป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่าบทสวดไล่ผีที่เราเข้าใจกันจริง ๆ มันคือสนธิสัญญาแห่งจักรวาล ประมวลกฎหมายของโลกวิญญาณ แล้วก็ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วย
ใช่เลยครับ แต่ถ้าจะมองให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะ แก่นแท้ของการคุ้มครองที่พระสูตรนี้พูดถึง อาจไม่ใช่แค่การป้องกันจากภัยภายนอกเพียงอย่างเดียวด้วยซ้ำ เพราะในเนื้อหามีการระบุไว้ชัดเจนว่า อมนุษย์จะไม่เบียดเบียนผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นั่นหมายความว่ากรอบป้องกันที่ดีที่สุดก็คือศีลธรรมในใจของผู้ปฏิบัตินั่นเอง การสวดมนต์บทนี้จึงอาจเป็นการเตือนตนและสร้างภูมิคุ้มกันทางศีลธรรมให้กับตัวเองไปในเวลาเดียวกัน
เป็นการป้องกันจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งประเด็นไว้ให้ลองขบคิดกันดู คือในขณะที่พระสูตรนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวของการเมือง อำนาจการปกครอง แต่ในขณะเดียวกันมันกลับสอดแทรกเรื่องราวของสังคมในอุดมคติอย่างอุตรกุรุทวีป ที่ไร้ซึ่งกรรมสิทธิ์ส่วนตัว ความเห็นแก่ตัวและความขัดแย้ง มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า การบรรยายถึงดินแดนยูโทเปียแห่งนี้ เป็นเพียงแค่นิทานประกอบเรื่องให้ดูมีสีสัน หรือว่ามันกำลังสะท้อนถึงความปรารถนาอันลึกซึ้งของมนุษย์ ต่อภาพของโลกในอุดมคติที่แท้จริง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่อาจจะสูงส่งกว่าแค่การมีชีวิตรอดปลอดภัยจากภยันตรายภายนอกเพียงเท่านั้น